วันนี้ วันอาทิตย์ต้นเดือน ตลอดระยะ เวลาสร้างวัดมา ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน เราก็จะมาพร้อมใจกันบูชาข้าวพระ ไม่ว่าสมาชิกวัดพระธรรมกาย จะอยู่ภายในประเทศ อยู่นอกประเทศ อยู่ในโลกตรงมุมไหนก็ตาม เราจะวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่าง แล้วเราก็มาเอาบุญด้วยกัน วันนี้ แม่มันร่วม ทำบุญบูชาข้าวพระพร้อมๆกัน ที่วัดพระธรรมกายไม่ได้ <coughs> แต่ เราก็ไม่ทิ้งบุญ เราพบกันในซูม แล้วเราก็ร่วมกัน สร้างบุญบูชาข้าวพระกันมาตั้งแต่เช้า แล้วก็ เนื่องจากช่วงนี้ ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย ก็ขอ โอกาส ทบทวนโอวาทเข้าพรรษา ไปพร้อมๆกันด้วย เพื่อเราจะได้ สร้างบุญใหญ่ไปพร้อมๆกัน เหมือน ในวาระปกติ ที่ไม่ว่าโควิดโคไม่วิด เราก็ทำบุญพร้อมๆกันทั้งโลก เหมือนอย่างกับว่า เป็นกองทัพธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตั้งกองทัพธรรมเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ เมื่อ สองพัน ห้าร้อย ปีก่อน สองพันหกร้อย ปีมาแล้ว วันนี้ กองทัพธรรมของพระองค์ ยังคงอยู่ แล้วก็ แผ่ขยายกระจายกันไปทั่วโลก แล้วก็เมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ วาระที่สำคัญแต่ละปีละปี ก็คือ วาระของ การเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นก็ ขอโอกาสพวกเรา มาทบทวนโอวาทวันเข้าพรรษาด้วยนะ <coughs> พรรษานี้ ชื่อว่า พรรษาแห่งการบรรลุธรรม พระเห็นพระ เณรเห็นเณร โยมเห็นพระ เป้าหมายชีวิตของมนุษย์คือ ทำพระนิพพานให้แจ้ง และสร้างบารมี ต้องทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะในสังสารใน วัฏฏะสงสารนั้น มีภัยมาก ที่สำคัญ คือภัยในอบาย หากเราทำบาป ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ตามกำลังบาปที่เราเผลอ ที่เราถลำไปไปทำครับ แม้ในมนุษย์ก็มีภัยสารพัดกันเลย จะเกิดเป็นอะไรก็ไม่แน่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวไปสวรรค์เดี๋ยวไปอบาย เดี๋ยวเป็นคนสวยเป็นคนหล่อ เดี๋ยวก็ขี้เรเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็จน เดี๋ยวเป็นยาจกวณิพก ผลัดเปลี่ยนกันอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆและที่สำคัญ ทุกคนที่เกิดในสังสารวัฏ ล้วนตกอยู่ในกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น <coughs> สิ่งที่พวกเรา ชาววัด จะต้อง ตระหนัก คือ กฎแห่งกรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้ตั้งขึ้น ฟังให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง กฎแห่งกรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตั้งขึ้น แต่พระองค์ไปรู้ไปเห็นมา แล้วมีมหากรุณา จึงนำมาบอกมาเล่ามาสอนสัตว์โลก เพราะความสงสาร ซึ่งกฎแห่งกรรมนี้ ตั้งขึ้น โดยผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก เขาอยู่เป็นฉากหลัง เขาอยู่เป็นฉากหลัง บังคับสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น โดยเฉพาะ มนุษย์ไม่ว่าจะคิดพูดทำอะไร ล้วนแต่มีวิบากเป็นผลทั้งสิ้น คิดดี พูดดี ทำดี ก็มีวิบากที่ดี คิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ก็มีวิบาก ที่ไม่ดีเกิดขึ้น กฎแห่งกรรมไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่มีเว้น แต่กฎหมายเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ในทุกภูมิภาคทั่วโลก ก็ยังมีแตกต่างกันไป แล้วแต่ความจำเป็น แต่กฎแห่งกรรมนั้น คงที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างถูกกฎหมาย แต่ ฟังให้ชัด บางอย่างถูกกฎหมาย แต่ผิดกฎแห่งกรรม ถึงแม้ไม่ติดคุก แต่ก็ไปอบาย ท่าน นี่มันขาด ช่วยไปเอาไว้ที เพราะฉะนั้น สังสารวัฏ จะมีทางหนีกฎแห่งกรรมได้ ก็ต้องหลุดจากภพสาม ไปสู่อายตนะนิพพาน ฉะนั้น เกิดมาก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะเหตุนี้ ถึงจะต้องทำอย่างไรก็ได้ ให้หลุดพ้นจากภพสาม จะหลุดได้ ก็ต้องขจัดกิเลสอาสวะ ให้หมดสิ้นไป มรรคผลนิพพาน อยู่ในตัวของเรา เริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยการนำใจมาหยุดนิ่งเฉยๆจับหลักอย่างนี้ได้ก็สบายแล้วไปอยู่ตรงไหนในโลกก็ได้ เพราะฉะนั้น พรรษานี้ เราก็ต้องมาฝึกหยุดฝึกนิ่ง ให้โอกาสกับตัวเราได้ ทำหยุดทำนิ่ง มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางบ่อยๆเราก็จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้ง่ายขึ้น ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงได้ทั้งนั้น และก็สามารถเข้าถึงได้ ทุกวัน <coughs> ตลอดเวลาเลย <coughs> ทุกคน มีสิทธิ์เข้าถึงได้ทั้งนั้น และก็สามารถเข้าถึงได้ทุกวัน ตลอดเวลาเลย หยุดตอนไหนถึงตอนนั้น เป็นอากาลิโก ไม่กำหนดกาลเวลา แล้วหยุดกับนิ่งขึ้นอยู่กับความขยันหรือความขี้เกียจ ความสมัครใจของเราเอง ถ้าเราเต็มใจ สมัครใจอยากจะเข้าถึง เราก็เข้าถึง แต่ถ้าไม่สมัครใจที่จะเข้าถึง เราก็ไม่ถึง ซึ่งแล้วแต่เราจะปรารถนาอย่างไร ก็ไขว่คว้าเอาเถอะ ชีวิตเรา เราก็ต้องดีไซน์ของเราเองนะ
ดาวทิ้งฟ้าสู่ล่าเป็น ดาวดิน ละมานะหมดสิ้นเพื่อหน้าที่
ชวนมนุษย์ทุกคนสร้างความดี เพื่อให้โลกเรานี้งามอำไพ
แม้ลำบากเพียงไหนก็ไม่สน ฟ้าจะเปลี่ยนคำรนก็ทนไหว
ใครจะยันเยาะเย้ยก็เย้ยไป ยิ้มละไม ลุยหน้าสร้างบารมี
ขอเพียงแค่จดหมายจากตะวัน เป็นรางวัลวันต่อวันก็สุขี
ไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากนี้
ฟังให้ดีใครที่ยังไม่เข้าใจ เพราะฉันคือนักรบกล้าพันตะวัน ผู้สานฝันเพื่อฝันพ่ออันยิ่งใหญ่
ดาวทุกดวงขอเรียงร้อยเป็นมาลัย
น้อมบูชาธรรมด้วยใจใสตลอดกาล แม้ลำบากเพียงไหนก็ไม่สน ฟ้าจะเปลี่ยนคำรนก็ทนไหว
ใครจะยันเยาะเย้ยก็เย้ยไป ยิ้มละไม ลุยหน้าสร้างบารมี
ขอเพียงแค่จดหมายจากตะวัน เป็นรางวัลวันต่อวันก็สุขี ไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากนี้ ฟังให้ดีใครที่ยังไม่เข้าใจ เพราะฉันคือนักรบกล้าพันตะวัน ผู้สานฝัน เพื่อฝันพ่ออันยิ่งใหญ่ ดาวทุกดวงขอเรียงร้อยเป็นมาลัย น้อมบูชาธรรมด้วยใจใสตลอดกาล ดาวทุกดวงขอเรียงร้อยเป็นมาลัย น้อมบูชาธรรมด้วยใจใสตลอดกาล
ดาวทุกดวงขอเรียงร้อยเป็นมาลัย น้อมบูชาธรรมด้วยใจใส ตลอดกาล